เปิดตัวกลางเดือนกรกฎาคมนะ มิติตัวถัง neta X เนี่ยใหญ่ช่วงล่างด้านหน้าเป็น MacPherson Strut ด้านหลัง Multi Link เอ ดี เอ เอส Level สองจุดห้า ระบบช่วยเหลือการขับขี่แรงดันลมยางนะครับ ตัวรถนะครับนี่ช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆ สองฝ่ามือเต็มๆไปเลย legroom เหลือเฟือไม่อึดอัดเข้าไปนั่ง นี้เลยใหญ่ไหมล่ะรถจับเด็กเนี่ยเอาเด็กมาจับขังได้เลยฟึบแล้วฟึบกับ เอาอยู่นะขออีกทีซ้ายครับ ตรงเนินที่เราจะเบรกเนี่ยล้อขวาอยู่ในน้ำปล่อยเบรกแล้วเดินคันเร่งต่อนะ วันนี้ผมมีโอกาสได้มาทดลองขับครับ รถยนต์ไฟฟ้าน้องใหม่ที่จะเปิดตัวทำตลาดในประเทศไทยเดือนหน้านี้ครับ นี่คือ neta X เป็น เอส ยู วี พลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ บอกเลยว่ามิติตัวถังใหญ่มากๆ ซึ่งวันนี้เราจะได้ทำการทดลองขับครั้งแรกก่อนที่จะเปิดตัวด้วย ส่วนรายละเอียดทั้งหมดจะเป็นอย่างไรนะครับ feeling การขับขี่น่าใช้หรือไม่ เดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมๆกันครับ รูปลักษณ์ภายนอกของเจ้า neta X นะครับ ก็มาในสมัยนิยมนะ ตามแบบฉบับรถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ กระจังหน้าจะเป็นแบบทึบๆนะครับ แล้วก็ระบบไฟเป็นแบบ Full แอล อี ดี ทั้งด้านหน้าและด้านหลังอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของระบบความปลอดภัย เอ ดี เอ เอส นะครับ มีเรดาร์ด้านหน้า มีเซ็นเซอร์ มีกล้องที่กระจกบานหน้านะ ก็ระบบความปลอดภัย เอ ดี เอ เอส ของเจ้า neta X เนี่ยก็เป็นแบบเลเวล สองจุดห้า ด้วยก็ให้มาครบทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ตัวล้อเนี่ยเป็นล้อขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ ที่คุณเห็นตอนนี้นะ ยางติดรถ อันนี้รถ Pre-Production นะ ไม่รู้ว่าตัวขายจริงๆ ยางจะเป็นแบรนด์นี้หรือเปล่า นี่แบรนด์เช่ายาง ยาง แบรนด์เช่ายางนะ ก็ไซส์ สองสองห้า หกสิบ สิบแปด นะครับ ก็ต้องรอดูนะ เปิดตัวมาจริงๆ จะเป็นยางเช่าหยางอันนี้หรือเปล่า ช่วงล่างด้านหน้าเป็น MacPherson Strut ด้านหลังเป็น Multi-Link แล้วก็ระบบเบรกเนี่ยเป็นแบบดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อเลยนะครับ แล้วก็ด้านบนก็จะมีในเรื่องของ Panoramic Sunroof มาให้นะครับ ก็ต้องบอกว่ารูปลักษณ์ดีไซน์เนี่ยตามสมัยนิยมไม่มีจุดติเลย มีปัดน้ำฝนหลังมาให้นะ ครั้งที่แล้ว Neta ออกตัว neta V มาไม่มีปัดน้ำฝนหลังใช่ไหม ครั้งนี้ neta X มีมาให้ครบ แล้วก็อีกหนึ่งจุดเด่นของเจ้า neta X เนี่ยผมได้แอบไปดูสเปคมาทั้งหมดแล้วนะครับ ต้องบอกว่าในเรื่องของมิติตัวถัง neta X เนี่ยใหญ่ที่สุดเลยนะ ในกลุ่มที่เป็น เอส ยู วี พลังงานไฟฟ้าผมแอบไปดูของอ่า บี วาย ดี Atto ทรี นะครับ จี เอ ซี Aion Y Plus นะครับ neta X ใหญ่กว่านะ ในเรื่องของระยะฐานล้อก็ดี ความยาวของตัวถังก็ดี neta X ใหญ่ที่สุดนะครับ แต่ก็คันนี้เนี่ยยังเป็นในเวอร์ชั่นแบบ Pre-Production Car อยู่คันที่เราจะขับในวันนี้นะครับ ยังมีในเรื่องของซอฟต์แวร์บางรายการที่ยังไม่ได้อัปเกรดนะ ก็ตัวที่จะเปิด ขายเดือนหน้าเนี่ยในเรื่องของซอฟต์แวร์อาจจะมีการอัปเกรดเพิ่มเติมขึ้นมา ก็เดี๋ยวพาชมภายในซะหน่อยก่อนไปทดลองขับกันว่าหน้าตาภายในของเจ้า neta X เป็นอย่างไรนะครับไปชมกันสำหรับภายในของเจ้า neta X นะครับก็ต้องบอกว่าเฮ้ยมันหรูหราอลังการงานสร้างนะครับต้องบอกว่าภายในทั้งหมดเนี่ยเขาใช้วัสดุที่เป็นแบบ soft touch แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะทุกจุดเลยแผงประตูคอนโซลหน้าพวงมาลัยนะครับคอนโซลกลางเป็น soft touch แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยก็จะมีความหรูหราพรีเมียมแล้วก็การตกแต่งภายในเนี่ยตัวรุ่นท็อปนะครับ Smart สี่แปดศูนย์เนี่ยก็จะเป็นสี two-tone แบบนี้เลยสีดำตัดด้วยสีส้มซึ่งสีนี้เนี่ยจะเป็นสีที่เปิดตัวออกมาในเวอร์ชัน Production ขายจริงๆคุณจะเห็นสีนี้เลยนะครับแล้วก็จอตรงกลางเนี่ยขนาดใหญ่มากๆนะ สิบห้าจุดหก นิ้วซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะออกแบบ shortcut ของตัวคุณเองได้ทั้งหมดเลยนะครับหน้าจอเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นสี่ส่วนแล้วก็ส่วนฝั่งซ้ายตรงนี้ที่เป็นกรอบแนวตั้งเนี่ยคุณสามารถที่จะ display นะครับจัดวาง customize ไอคอนต่างๆที่ใช้งานง่ายๆของคุณไม่ว่าจะเป็นการปรับกระจกมองข้างก็ดีเปิดทั้งหลังอะไรต่างๆก็ดีคุณสามารถเอา shortcut ตรงนี้มาใส่ได้ง่ายๆนะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะมีปุ่มที่ใช้งานเป็นประจำนะพวกปรับอุณหภูมิแอร์นะครับพัดลมแรงดันพัดลมนะครับตรงนี้ก็ยังใช้งานง่ายๆอยู่นะครับแล้วก็ระบบต่างๆของตัวรถก็จะต้องเข้าไปที่ตั้งค่านะครับแบบนี้นะก็จะมีโหมดการขับขี่ใช่ไหมมี Eco มีสบายมีสปอร์ตมีการใช้ One Pedal Auto Hold อะไรต่างๆระบบช่วยเหลือการขับขี่แรงดันลมยางนะครับตัวรถนะครับนี่ช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆนะจะเปิดจะปิดนี่อยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยเพราะอย่างที่บอกไปว่าคันนี้มาพร้อมกับระบบ ความปลอดภัยขั้นสูงนะ เอ ดี เอ เอส Level สองจุดห้า เลยทีเดียวให้มาครบทุกฟังก์ชันทุกระบบทุกอย่างเปิดปิดได้ที่หน้าจอตรงนี้นะครับพวงมาลัย multifunction ก็จะเป็นแบบมินิมอลนะครับไม่มีปุ่มกดนะครับการปรับต่างๆนะครับคุณต้องมาตั้งที่หน้าจอแล้วก็เข้าไปในส่วนที่คุณจะตั้งค่านะครับคุณก็มาปรับที่ลูกกลิ้งตรงนี้ก็จะคล้ายๆกับของ Tesla นั่นเองนะครับคอนโซลตรงกลางก็จะมีในเรื่องของแท่นชาร์จไร้สายมาให้นี่วางโทรศัพท์นะครับก็จะเป็นชาร์จแบตอัตโนมัตินะครับแล้วก็นี่ที่วางแก้วน้ำต่างๆที่วางของนะครับให้มาครบหมดหน้าจอเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้นะครับแล้วก็ด้านล่างก็จะมีที่วางของให้อีก step หนึ่งเป็นสอง layer นะครับแล้วก็ตัวเบาะนั่งเบาะนั่งอันนี้พิเศษหน่อยนะครับจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าทั้งคู่หน้าเลยนะครับปรับหกทิศทางแล้วก็ฝั่งผู้ขับเนี่ยจะมีในเรื่องของ Memory Seat ให้จดจำตำแหน่งการนั่งแล้วก็มีอ่า Welcome Seat ให้ก็คือคุณเปิดประตูออกเนี่ยตัวเบาะก็จะเลื่อนเห็นไหมเลื่อนเนี่ยนะให้เข้าออกได้สะดวกนะครับเลื่อนถอยหลังแถมยังปรับตำแหน่งของเบาะให้ต่ำลงไปด้วยก็คือปกติ Welcome Seat ของค่ายอื่นๆรวมถึงรถยุโรปเองเนี่ยเวลาเปิดประตูออกส่วนมากแล้วจะถอยหลังให้ลงง่ายๆอย่างเดียวแต่เนี้ยจะปรับเบาะให้ลงไปต่ำสุดด้วยนะครับให้มันก้าวขึ้นลงห้องโดยสารได้อย่างสะดวกนี่พอปิดประตูปุ๊บก็จะกลับมาในตำแหน่งที่ เราบันทึกเอาไว้นั่นเองนะครับ ด้านบนก็มีในเรื่องของ Panoramic Sunroof มาให้นะครับ แต่ตรงเนี้ยเขาจะไม่มีปุ่มกดเปิด Sunroof อะไรที่แบบ เราคุ้นชินกันตรงนี้นะ ก็คือทุกอย่างนะต้องมาปรับที่หน้าจอตัวนี้ทั้งหมดเลย สิบห้าจุดหก นิ้ว ส่วนในเรื่องของซอฟต์แวร์หรืออะไรต่างๆเนี่ยผมไม่อยากเล่นหน้าจอให้ดูเยอะ เพราะว่าเขาแจ้งเราแล้วว่า มันเป็น pre-production อยู่ยังมีบางรายการบางรายละเอียดที่ยังไม่ได้ใส่มานะครับ ก็รอเวอร์ชันจำหน่ายจริงออกมาอีกทีละกันนะ ว่ามันจะมีลูกเล่นอะไรบ้าง แต่แค่นี้ก็เล่นไม่หมดแล้วนะครับ หน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่ก็เป็นบาร์ยาวๆ ตามสไตล์ Neta นะ neta V ก็เป็นแบบนี้นะครับ neta X ก็มาในรูปแบบเดียวกัน ก็แจ้งข้อมูลเป็นจอแบบดิจิตอลนั่นเอง เดี๋ยวไปดูตอนหลังดีกว่า ตอนหลังมันใหญ่มากๆ อย่างที่บอกไปว่าเจ้า neta X คันนี้เนี่ยมันใหญ่สุดใน segment ที่เป็นแบบ B-SUV พลังงานไฟฟ้าที่มีขายณเวลานี้ เดี๋ยวดูตอนหลังว่าใหญ่โตขนาดไหนไปครับ สำหรับภายในตอนหลังนะโหแค่ขึ้นมาก็ไม่ต้องพูดแล้วนะครับ นี่คือตำแหน่งเบาะนั่งของผมที่ไม่ได้มีการปรับเพิ่มนะครับสองฝ่ามือเต็มๆไปเลย legroom เหลือเฟือ headroom ด้านบนนะครับ ตรงนี้มีการขุดเว้าสำหรับห้องโดยสารตอนหลังเอาไว้นะ ก็โปร่งๆโล่งสบายขนาดมีหมวกแก๊ปอยู่ก็ไม่ชิดไม่ชน แล้วก็ตัว กระจกซันรูฟเนี่ยจริงๆม่านตัวนี้เปิดได้ถึงตอนหลังเลยนะ อันนี้ผมเปิดมาครึ่งเดียวด้านหน้านะครับ เปิดได้ออกถึงตอนหลัง แต่ว่าตัวกระจกซันรูฟจะเปิดเฉพาะตอนหน้าเท่านั้น ตรงเนี้ยไม่ติดเลยภายในห้องโดยสารตอนหลังนะครับ กระจกด้านข้างใหญ่มากๆ นั่งแล้วไม่อึดอัดองศาการนั่ง อาจจะดูชันนิดนึงไม่ได้แบบเอนลาบไปถึงขนาดแบบนั่งแบบเอนนอนได้นะ แต่ว่าการนั่งก็อยู่ในท่วงท่าที่สบายนะครับ เบาะค่อนข้างนุ่ม แล้วก็ฟองน้ำใหญ่มากๆนะครับ มีในเรื่องของพนักวางแขนให้อ่ะเดี๋ยวผม อันนี้เขามี belt ตรงกลางให้ ตรงกลางนั่งได้สามท่านนะครับ นี่พนักวางแขน มีเขี้ยวล็อก มีที่วางแก้วน้ำสองตำแหน่งนะครับ เออ ครบครัน วัสดุโอเคนะ ใช้ได้นะครับ มี ISOFIX มี belt มีหมอนรองศีรษะ ตรงนี้ดึงขึ้นได้หรือเปล่า อ่า ดึงขึ้นได้หมอนรองศีรษะนะครับ แล้วก็มีแอร์หลังนะครับ มีแอร์หลังให้ มี ยู เอส บี ให้อีกสองจุดนะ เป็น Type C แล้วก็ Type A มีที่เก็บของอีกหนึ่งจุด ที่วางแก้วน้ำด้านข้างมีให้อีกนะครับ ไฟเก๋ง แอล อี ดี มือจับมีให้ครบ แล้วก็เบาะหลังปรับพับได้แบบ หกสิบ สี่สิบ นะอ่ะลองปรับพับดูไหม ปรับง่ายๆ อ่ะเดี๋ยวผมถอดเดี๋ยวตัวนี้ก่อนปึ๊บ ปรับลงมาลูก อึ๊บ โอเค นี่ ปรับให้ดูเลย ปึ๊บ เรียบไม่เรียบ ไม่เรียบนะ พับลงมาก็จะ อ่า แอนแอนนิดนึง เพราะว่าอย่างที่บอกไปเบาะมันค่อนข้างหนานะครับ ตัวฟองน้ำของเบาะเนี่ยทั้งตัวแผ่นรองด้านหลังนะครับ ค่อนข้างหนา แล้วก็ตัวเบาะนั่งรองก้นเนี่ยใหญ่มากๆนะ มันเน้นนั่งสบายนะ แต่ว่าพับได้แบบไม่เรียบซะทีเดียว เดี๋ยวไปดูทั้งหลังพับทั้งหมดแล้วหน้าตาเป็นอย่างไร อ่ะไป นะพื้นที่ ทั้งหลังตอนท้ายเป็นอย่างไรประตูเป็นไฟฟ้านะครับ กดเปิดออกไปแล้วก็เมื่อกี้พับเบาะให้ดูเรียบร้อยแล้ว หน้าตาทั้งหลังใหญ่นะ ใหญ่มากๆนะครับนี่ พับเบาะลงไปแล้วตรงนี้ก็สามารถใส่กระเป๋าเดินทางได้ ข้างในพอมีซันลงซันรูฟเปิดออกโอ้โหเป็นไงสวยงามนะครับ เข้าไปนั่งเข้าไปนอนได้เลยนะ เสียอย่างเดียวนะ มันไม่เรียบนะครับ นี่เข้าไปนั่ง นี้เลยใหญ่ไหมล่ะ ดูดิ ไง รถจับเด็กเนี่ยเอาเด็กมาจับขังได้เลยสำหรับในเรื่องของสเปคตัวเลขมอเตอร์ต่างๆเนี่ยทางเนต้าเองเนี่ยเขายังไม่ได้แจ้งระบุออกมาแบบว่าเป็นที่แน่ชัดนะ แต่จากสเปคที่ผมไปแอบส่องมาแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่ามาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่ง ตัวนะกำลังเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า แรงบิด สองร้อยสิบ นิวตันเมตร แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยจะเป็นแบบลิเธียมไอออน สามารถขับได้ไกลเนี่ย สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ เป็นมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี นะ ก็ตรงกับชื่อรุ่นตัวท็อปนะ ตัวท็อปเนี่ยจะชื่อรุ่น Smart สี่แปดศูนย์ ก็คือระยะทางที่ขับได้นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าระยะทางการขับขี่ก็โอเคนะ ไม่ได้ ใกล้จนเกินไปนะ สี่ร้อยแปดสิบ เอ็น อี ดี ซี ขับจริงๆก็น่าจะมีสัก สี่ร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จ แล้วก็ อัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย นะครับ เก้าจุดห้า วินาที top speed ทำได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อ่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในสนามทดสอบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็น feeling การทดลองขับครั้งแรกนะครับ ก็ต้องบอกว่ารถ Neta X คันนี้เนี่ยยังเป็นแบบ Pre-Production อยู่ก็ยังมีรายการซอฟต์แวร์ที่ยัง ไม่ได้อัปเดตเป็นเวอร์ชันจำหน่ายจริงอยู่นะครับ แต่ระบบช่วงล่างระบบส่งกำลังอะไรต่างๆ feeling ที่เราจะได้สัมผัสในวันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าใกล้เคียงกับรถที่จะเปิดจำหน่ายจริงๆในเดือนหน้านะครับ อันนี้ผมก็ให้ดูตั้งค่าของตัวรถนะครับ เราจะขับในโหมดสปอร์ต เลยนะ ก็เดี๋ยว feeling จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันครับอ้าวเดี๋ยวเรามา ดู handling ของเจ้า Neta X กันก่อนเลยดีกว่าว่าเป็นอย่างไรนะครับ สัมผัสแรกอ่ะ ด่านแรกจะเป็น handling control นะครับ เป็นการสลาลอมความเร็ว ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับอ่ะเราอาจจะเกินๆไปหน่อยเนาะตามสไตล์เราไม่มียกเบรกนะครับอืม ก็หักไปเลย อ่า อ่า ประมาณนี้ การใช้พวงมาลัยเมื่อกี้ก็ใช้ไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็หักคืนทีเดียวสวนทีเดียว ถามว่า handling โอเคไหมโอเค แต่ว่าความโยนของรถเนี่ยมีให้ได้รู้สึกเหมือนกัน ดูจากกล้องมุมหลังน่าจะเห็นนะว่าโยนไปโยนมาอยู่นะ แต่ของผมเนี่ยผู้ขับเนี่ยไม่เท่าไหร่ เพราะว่าผมมีพวงมาลัยให้จับไง มันก็เลย ตัวอาจจะไม่ลื่นไถลมากนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็น handling นะครับ เป็น cornering โค้งกว้างๆขวานะครับ ผมจะเข้าด้วยความเร็ว เจ็ดสิบ แล้วกันนะครับ หกสิบ เจ็ดสิบ นะครับ โดยไม่แตะเบรกเลย หักพวงมาลัยไปทีเดียว แล้วก็ดูเลยว่า เนี่ยผมเข้าไป เจ็ดสิบ ลินเข้าไปเลย นะ อ่า ก็ ก็โอเคนะ แต่จริงๆโค้งนี้ก็ ก็ ไม่ได้มีอะไรมากอยู่แล้ว ต่อไปจะเป็น อ่า noise and vibration นะ ก็เป็นเสียงแล้วก็การสั่นสะเทือน อันนี้เขาให้ความเร็ว สี่สิบ นะครับ อ่าลองฟังกันดู เสียงจากพื้นถนนถือว่าเงียบนะครับ แล้วก็การสั่นสะเทือน การเก็บแรงกระแทกของตัวรถถือว่าทำได้ดีนะ เพราะว่าพวงมาลัยไม่เต้นเลย แล้วก็เบาะนั่งเนี่ยไม่รู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนเลยเนี่ยอันนี้ต่อไปเนี่ยสำคัญนะครับ Double Lane Change อ่ะหกสิบเขาบอกนะครับ อย่าให้เกินแล้วก็ไม่แตะเบรกเลยนะ จะโยนนิดนึงนะข้างหลัง ฟึบแล้วฟึบกลับมารอบแรกนะครับอ้าวรูขวามั่ง ถามว่าเอาอยู่ไหมก็เอาอยู่นะ ขออีกที ซ้ายครับ มันฟึบมาแล้วพอเราดึงกลับ มันก็มีจังหวะที่มันเหมือนจะ under เกินออกไปนิดนึงนะ แต่ว่าตัวรถมันก็จัดการดึงกลับมาให้มันเข้าที่ คือมันไม่มีจังหวะสองที่จะลื่นออกไปอีกทีนะ แต่ว่าความโคลงเคลงของตัวรถเมื่อกี้เพื่อนๆน่าจะได้เห็นนะ ก็ ก็เหวี่ยงออกไปเหมือนกัน ส่วนหนึ่งเพราะว่าตัวรถมันไซส์ค่อนข้างที่จะ ใหญ่ด้วยนะครับ เป็น เอส ยู วี แล้วก็จากที่ได้ลองสัมผัสเนี่ยช่วงล่างเขาเซตเอาไว้ค่อนข้างนุ่มนะ เน้นเป็นแบบรถครอบครัว เอส ยู วี คันใหญ่ๆ ไปกับครอบครัวเดินทางแบบทางไกลๆ สบายๆ อ่ะ อีกหนึ่ง station นะครับ เราจะไต่ทางชันนะ โดยใช้ระบบ Hill Start Assist นะ ก็คือเราจะไปเบรกอยู่กลางเนินเลย ความชันประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ความชันก็ประมาณ สามสิบ องศา เราจะไปเบรกกลางเนินแล้วก็ตรงเนินที่เราจะเบรกเนี่ย ล้อฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นน้ำสไลด์ลื่นๆด้วย ก็จะดูว่าตัวรถแล้วก็ระบบ Hill Start Assist เนี่ยมันจะทำงานฉุดกำลังให้ตัวรถออกตัวได้หรือไม่ อ่ะ ผมเบรกกลางเนินเลยนะ นี่ล้อขวาอยู่ในน้ำนะครับ ผมปล่อยเบรกแล้วเดินคันเร่งต่อนะ สาม สอง หนึ่ง นี่ปล่อยเบรกนะครับ รถไม่ไหลถอยหลังแล้วก็เติมคันเร่งออกไป อ่า มีฟรี มีฟรี อ่า เห็นไหม ให้ระบบมันทำงาน เราจะได้ดูว่า เฮ้ย มันทำงานอย่างไรนะครับ ส่วนขาลงครับ ความชันของตัวเนินเนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะ เป็น สามสิบ องศา แต่ครั้งนี้เราจะใช้ Hill Start Assist ในการถอยหลังขึ้นมา อ่ะ ผมจะเอาหัวเนี่ยดิ่งลงไปก่อนนะครับ ปักหัวลงไป และไปเบรกที่กลางเนิน เบรกครับ ปื๊ด หลังจากนั้นจะเข้าเกียร์ R นะครับ แล้วก็เหยียบคันเร่งถอยหลังขึ้นมา ดูดิว่าแรงฉุดของตัวรถนี่ ถอยหลังจากเนิน ความชันระดับนี้ ขึ้นมา อ่า เป็นอย่างไรนะครับ ระบบ Hill Start Assist ของเขา นะครับ เท่านั้นยังไม่พอยังมีในเรื่องของ Hill Descent Control ด้วยก็คือ ช่วยควบคุมความเร็วอัตโนมัติขณะลงทางลาดชัน นี่ผมไม่ได้แตะเบรกนะ ไม่ได้เหยียบอะไรเลยนะ ยกเท้าออกจากคันเร่งฟึบนะครับ Hill Descent เอช ดี ซี เปิดใช้งานแล้ว นี่นะครับ ก็เป็นการทดลองให้ดูนะ จริงๆ ระบบพวกนี้เพื่อนๆก็คงทราบกันดีอยู่แล้วนะ แต่อันนี้เราทดลองใช้ให้ดูใน neta X นะครับ ก็ต้องบอกว่าการทำงานนะครับ การควบคุมอัจฉริยะต่างๆเนี่ยถือว่า ใช้ได้เลย เนี่ยคือรายละเอียดภาพรวมของ neta X นะครับ ที่เราได้มาทำการทดลองขับก่อนที่จะเปิดตัวนะ ก็ทาง NETA แจ้งมาแล้วนะครับ ก็จะเปิดตัวกลางเดือนกรกฎาคมนะ ตอนนี้ที่เรามาถ่ายก็ต้นเดือนมิถุนายนนะ ก็เดือนหน้าเราน่าจะได้เห็นเจ้า neta X ประกาศราคาออกมา แต่ผมแง้มให้แบบคร่าวๆเลยแอบถามมาแล้วนะครับ ราคาเนี่ยประมาณนะครับ ตัวท็อปนะอันนี้ สี่แปดศูนย์ Smart นะครับ มี เอ ดี เอ เอส ครบครบฟีเจอร์ครบครบภายใน Two Tone นะครับ ราคาจะอยู่ที่ประมาณนะครับ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ ผมตีให้เลยไม่ถึง เก้าแสน นะครับ ว้าวแน่นอน อันนี้เป็นราคาคาดการณ์จาก Auto Station นะครับ แล้วก็จะมีรุ่นเริ่มต้นออกมาด้วย ซึ่งราคาอาจจะป้วนเปี้ยนประมาณ เจ็ดแสน กว่าๆนิดๆนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นรถ อ่า ev ที่ตัวถังใหญ่ราคาไม่ถึงล้านก็รอติดตามกันได้เลย